ใจมหาชนนะคะ วันนี้จัดให้ X Series 1.9 4 ประตูลูกค้ารถนะคะ ชนป้ายแดงเลยนะคะ ปี 22.23 ลูกค้า ป้ายแดงขายอยู่ 800,000 กว่าบาทวันนี้มาหาเรานะคะ จัดไปเลย 599,000 บาท งวดตลอดสัญญานะคะ อยู่ที่ 9,100 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ไม่พอเอาไปเลยส่วนลดอีก 20,000 บาทจ้า เดี๋ยวมาดูรถกันเลยลูกค้า คันนี้สีขาวนะคะ สวยๆนะลูกค้านะ ลงแม็กเวลให้ 1 ชุดนะคะ ตาไฟเป็นโปรเทคเตอร์นะลูกค้านะ คันนี้มีไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าสวยมาก X Series นะคะ คันนี้สีขาวนะคะ แดงตัดดำนะลูกค้า ห้องเครื่องนะคะ ลูกค้านะซอกประตูเดิมๆระบบเบรก ABS นะคะคานหน้าเดิมๆร่องแก้มเดิมๆแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้แผ่นเพจอยู่นะลูกค้า สวยมาก คันนี้นะคะ ลูกค้า รู้ไหมไมล์คันนี้อยู่ที่หมื่นเท่านั้นลูกค้า 16,000 เท่านั้น น้อยมากไมล์คันนี้พวงมาลัย multifunction นะคะ มีหน้าจอด้วยนะคะ เกียร์ 6 สปีดนะเบาะผ้าดำตัดแดงนะคะ ลูกค้า ระบบไฟฟ้าทั้งคัน นี่ ตัวรถสวยๆ ด้านหลังนะลูกค้านะ มีที่พักแขนนะคะ วางแก้วน้ำได้ มีแท่นชาร์จให้นะคะ คันนี้จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้ว ตาไฟข้างหลังก็เท่ๆนะคะ รหัสนะคะ X Series ข้างหลังนะคะ มีกล้องถอยให้ 1 ตัวนะคะ ลูกค้า แม็กไลเนอร์ตรงรุ่น ถ้าใดสนใจนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ก็ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะ